ตำแตงกลางวันค่ะทุกคน นี่ มีปลาเส้นนี่ตำแตงเป็นไง สามีตำเองนะคะเนี่ย สุดยอด อ่ะ หมูทอด มาเด้อจ้า แซ่บๆจ้า เด็กๆมานั่งเฝ้าอีกแล้ว ฮะ อยากกินเหรอคะ <laughs> ฮะ อยากกิน อยากกิน ตอนนี้เป็นเวลากี่โมง
บ่ายโมงครึ่ง
นี่เป็นเวลากี่โมงก็ไม่รู้เนี่ย นึกอยากกินตอนไหนก็กินตอนนั้นเลย แล้วกล้วยทำอะไรอ่ะ
บ่ายโมงครึ่ง
กินไม่ได้เนาะ
หนังหมูกรอบนะครับนะ กินมาหมู เคี้ยวหมูกรอบนะ
เค็ม มันครับ เอาอะไร เอาอะไร เป็นเหมือนนั้นแม่แอบอยู่กับแม่ด้วย <laughs> กวางตุ้ง แปะก๊วยครับ
อย่าไปกวนกัน
ไม่ ถ้าเราไม่พูดเขาก็ไม่เป็นไร คักจังไหนทอง คักนะมึงเนาะ พุ่น มึงจะอ้อนไปถึงไหน หือ โอ้โห